แล้วแต่ความชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ นี่เราใส่สักห้าเม็ดอ่ะ
ตำหลวง
ตำหลวงพระบางนะคะ แต่เราไม่มีน้ำปูนะ เอากะปิในกล่องนู้นมาค่ะ ใส่กะปิ
เราใส่กระเทียมค่ะ กระเทียม
กะปิ
กระเทียมกับพริกแห้งค่ะพริกแห้งห้าเม็ด กระเทียม ตำหลวงพระบางเรา สามสิบ เส้น เราใส่
บางคนใส่ทั้งพริกนี้ แล้วก็ใส่ทั้งพริกนี้นะคะ เพื่อให้มันเผ็ดนะคะ เราก็จะหาใส่เม็ดเดียวเล็กๆเนาะ กลัวมันเผ็ด ตำพริกแห้งให้ละเอียดนะคะ
เทียมใส่ปะ
ใส่กระเทียมด้วยใส่ไปละค่ะ
ใส่เอาใส่
ใส่ผงชูรสนิดนึง
เออวันนี้นิดจริง
อ่า แล้วก็ใส่เหมือนเดิมอะค่ะ ใส่เครื่องพวกนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะตำเหมือนส้มตำนั่นแหละ
ๆอืม
เพียงแต่เราจะเส้นจะไม่เหมือน
อืม
เส้นไม่เหมือน
แล้วก็
อืม
เพิ่มกะปิ
เพิ่มเพิ่มน้ำปูกะปิ
อืม
แต่น้ำปูเราไม่มี
อ๋อต้องใส่น้ำปู
ค่ะ ต้องใส่น้ำปู
น้ำปูนี่หอมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีนี่ใส่เยอะไหมคะอาจารย์
ใส่ให้มันพอดำๆไม่ต้องเป็นถึงนิโก
พอดีนะกะ
มีกลิ่นอะเนาะกลิ่นหอมๆเนาะ
เนาะเออ เออ ให้มัน
หนึ่งช้อนชาสองช้อนชา
อ่าประมาณนั้นน่ะ
นายอยู่ในปูนมันเป็น
กะ
เหมือนน้ำพริกน้ำปูอะ ลาย
ยำนอบใส่กะ ล้ำน่ะยำนออ่ะ
ยำนอนตำบะโอ
เออโซบะโอใช่
ใช่ตำบะโอล้ำ
อ่าแม่น
น้ำพริกก่อนล้ำกับนอ
น้ำพริกน้ำปูเนาะ
เจ้ากับนออร่อยสุดยอด
ลวกลวกใบบะฮอยเนี่ยนะบะฮอยเนาะอร่อย
เจ้า หลำดี เอาอย่างมาแลกกับมือ
นะคะเราจะใช้
เอาพิซซ่าไปแลกบอกมือเนาะ
ใส่หน่อยนึงกะปินะคะ ใส่นิดนึงถ้าสมมติลูกนึงก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อมะละกอนะคะเน้นเราใส่ไม่เยอะใส่ประมาณนี้ ถ้าเรามีน้ำเราก็ใช้น้ำนี่แหละแต่ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะแต่ครูจีจะใช้น้ำนี่
ใช่ ตามเครื่อง
ที่เขาลูกบักกล้วยเราจะมีกับกูจีที่คนใส่จะไข่ตัวอ่ะลูกลูกบักกล้วยอ่ะ
บะกล้วยคืออย่าง
นั่นมันคนละอย่าง
แบบ คนเฒ่าเยี่ยมเขากินทำไมเป็นละออนอ่ะ
บะกล้วยคืออย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจ้ะ
กล้วยนึกว่าฝรั่ง
กันนะกล้วยกาแม่น
เออ แม่นทางเพศบนห้องบะกล้วย
เป็นน้ำกล้วยกา
ที่คนใส่จะไข่ตัวอ่ะนะ
คือ
อันนั้นก็ต่ำเมือง
อืม
อันนั้นธรรมดา
เปิ้นแองคีดเปิ้นออม
ใส่บะขามอ่อนด้วยเหรอ
นั่นมันไม่ใช่อันนั้นไปตามขายไม่ได้กิน
คนเฒ่าว่าลูกบักกล้วยอ่ะ
อันนั้นก็ต่ำเมือง เปิ้นห้องรู้บะกล้วยต่ำเมืองกับข้าวหวานหวานใส่น้ำอ้อย
แน่แน่ อืม
แจ้แจ้คนละอย่าง อันนั้นต่ำเมืองแหมอย่าง ใส่ใส่ขิง อันที่น้องนี่ว่าอันนี้แหมอย่างเนาะ
จะใครก็ใส่รสต่ำเมือง
อันนี้เพื่อใส่ผัดดวนผัดไฟปะเนาะ
เหมือนกันเป็นละออนเป็นกีฬาสีอ่ะคนเฒ่ามาตักมากิน
อืม
แม่แกนเนาะ
อืม
แกนพอดี
น้ำเปรี้ยว หอม บางคนเป็นตำใส่มะขามน้อยใส่น้ำปูด้วยนะตำส้มนะตำเมืองนะ กินแล้วก็นึ่งลำลำ
ตำ ตำใส่กระปูกระลำเหรอคะ
เจ้า อ่ะเดี๋ยวทุกคน แบ่งกันนะแล้วลองทำดูนะคะถ้าไม่พอจะเอามะละกอทำอีกแล้วให้ได้สักสี่กลุ่มเนาะ เราจะได้ ฝึกมือใครที่ยังไม่เคยได้ตำลองตำดูนะคะ
ไปจัดการ
เดี๋ยวให้พี่ป๊อก พี่ป๊อก ทำเสร็จ ทำให้ปีละ
กะปิยังอยู่นี่หน่อยนะ คุณจีเป็นคนไม่ค่อยสักเท่าไหร่กับกะปิ
เอาเผื่อไว้ให้ครบต่อไปครู
ให้คงต่อไปใช่
เผื่อไว้ให้ครบต่อไป ครบต่อไปไม่ต้องใส่แล้วนะเอาของครูจีได้เลย
พยายามจะไม่ให้มันละเอียด
ชิมไหมชิมไหม
ใส่กะปิ
อยากกินกะปิหน่อยไหม
รสชาติกินกะปิ
กินกินกะปิหน่อยนะ
ถ้าผสมน้ำปูเข้าไปจะเป็นยังไง
ถ้าน้ำปูใส่ก็อีกรสนึงนะใช่ อ่าไปชิมได้นะคะนี่คือ
เค็มๆนำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อันนี้มันอันนี้อันนี้จะเน้นปลาร้ากับ
ไม่ใส่น้ำปูเลย
หอมมะนาว
ใส่แค่พริก
นี่คือหลวงพระบางอย่างนี้นะคะ
กะปิลอยมาแต่ไกลเลยครับ
ใช่นี่ขนาดใส่นิดเดียวแล้วเหลืออีกครบต่อไปเอานี้นะคะ
ครบต่อไป
ดีที่ไม่ละลายหมดไม่งั้นเค็ม
ใส่กะปิใส่น้ำปู
ส้มตำอีกอาจารย์เป็นลูกเดือด